กาส ถ้าใครกิน3มื้อนะครับ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ร่างกายเอาไขมันมาใช้เลย สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับการ เว้นช่วงการกิน ก็คงจะต่อจาก2คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ คลิปแรกคือกินไข่ ผมกินไข่วันละ 4-6 ฟองต่อวันนะฮะ สุขภาพดีครับ คอเลสเตอรอลผมไม่ห่วง <laughs> นี่คือคำตอบ คลิปที่2เราจะพูดถึงเรื่องการกินเนื้อสัตว์นะครับ เป็นแบบรูปแบบของ carnivore diet และคลิปนี้นะครับจะต่อเนื่องกันก็คือเราจะเล่าสู่เรื่องของการเว้นช่วงการกิน การเว้นช่วงการกินนั้น ก็คือเราจะคือผมนะครับ เว้นช่วงการกินก็คือ16ชั่วโมงเป็นช่วงที่ไม่กิน นะไม่กินเม็ดน้ำตาลลูกอมเม็ดเดียวก็ไม่กินนะครับนะ ส่วนช่วงเที่ยงถึง2ทุ่มนะฮะอีก8ชั่วโมงนะฮะเที่ยงถึง2ทุ่มเนี่ยเราก็เป็นช่วงของการกิน แต่คำว่าช่วงของการกินทุ่มถึง2ทุ่มไม่ใช่กินตลอดยาวเลยนะครับ เป็นช่วงของการกินแบบ มื้อหนึ่งอ่ะคือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นแค่นั้นคือหมายถึงว่ากินแล้วบางทีอาจจะยืดเป็น18 18 6นะฮะ18 6บางที บางวันถ้ามีกิจกรรมเยอะๆนะครับ หมายถึงว่า คือเราถ้าเลยช่วงเที่ยงไปแล้วเนี่ยแล้วเรากินน้ำตอนหิวตอนกินน้ำกินท่าอะไรไปเรียบร้อยเนี่ย เผลอวันหนึ่งอาจจะเลทไปถึงบ่าย2 โมงนะ ถึงจะได้กินอาหารนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ เราเมื่อเราใช้ไขมันเป็นพลังงานแล้วเนี่ย เรามีพลังงานเยอะครับ เรามีพลังงานเยอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไร ผมก็คุยกับ ChatGPT นี่แหละครับ ต้องมีหลักฐานสักนิดหน่อย ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเนี่ยครับ เอาเป็นว่า ความเชื่อเดิมคือเรายังอยากจะกินมื้อเช้าอยู่ หลายคนนะครับ ผมไปชักชวนทำ IF เนี่ย กลัวไม่มีแรง แน่นอนนะครับ ร่างกายของเราอย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว ก็คือว่าร่างกายของเรามีการใช้พลังงานอยู่2ระบบ คือระบบใช้ไขมันเป็นพลังงาน กับระบบใช้น้ำตาลเป็นพลังงาน ส่วนคนที่กินคาร์โบไฮเดรตปกติ กินข้าวปกติเช้ามาขนมปังกาแฟไข่ ก็ ใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงาน ร่างกายใช้สิ่งที่กินก่อนนะครับ กินแล้วเอาไปใช้ กินแล้วเอาไปใช้ เหลือเอาไปสะสม เห็นไหมครับ มื้อเช้าเรากิน มื้อเที่ยงเราก็กิน กินคาร์โบไฮเดรต กินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กินอะไรอีก ก็เอาคาร์โบไฮเดรตที่ได้ตรงนั้นไปใช้ เหลือจากใช้ก็เอาไปสะสม มื้อเย็นเราก็กิน ก็มีข้าว มีอะไรอ่ะ มีคาร์โบไฮเดรต มีโปรตีน มีเนื้อสัตว์ ครบ5หมู่แล้วครับอ่ะ ข้าวก็เหลือก็ไปสะสม เพราะฉะนั้นเมื่อกินครบ3มื้อ ร่างกายก็ไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะเอา ไขมันจากร่างกายของเราเนี่ยมาใช้เลย เพราะคุณไม่ได้เปิดโอกาส ถ้าใครกิน3มื้อนะครับ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ร่างกายเอาไขมันมาใช้เลย นี่จริงๆเนี่ยต้องโทษตัวเราเองนะครับ แต่ถ้าเรา อย่างผมลดมื้อเช้าออกเลยตัดมื้อเช้าออกนะครับ ใหม่ๆนะครับ เวียนหัว รู้สึก จะอาเจียนจะเหมือนคลื่นไส้นะครับในช่วงแรกๆต้องกินน้ำเยอะหน่อย ผมก็แนะนำหลายๆคนไปบอกว่าถ้าเราทำ IF ไม่กินมื้อเช้าเนี่ย ปกติเรากินมื้อเช้า 7 โมงก็เลื่อนมา8 โมง 8 โมงเป็น9 โมง 10 โมง 11 โมงค่อยๆล่นมาล่นมาล่นมานะครับจนกระทั่งถึงเที่ยง หรือจะเลยไปก็ค่อยๆฝึกนะครับมนุษย์เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกต้องค่อยๆฝึกกันไป นี่คือเหตุผลที่ผมไม่กินตอนเช้าเพราะผมต้องการให้ร่างกายนั้นดึงไขมันมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะฮะเป้าหมายของ IF มีอันเดียวครับมี2อย่างเป้าหมายของการทำ IF มีอยู่2อย่างคือเรื่องของสุขภาพกับการลดน้ำหนักนะครับ ทำไมต้องพูดว่าสุขภาพเพราะตัวน้ำฮอร์โมนอินซูลินนี่ฮอร์โมนอินซูลินนะครับเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นเหตุ ของโรค NCD นะฮะ คือโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานโรคไต โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ ทั้งหมดเลย เริ่มต้นมาจากการที่เรามีอินซูลิน ในเลือดที่สูง ถี่ นานนะสูงถี่นาน คือเดี๋ยวก็ไม่มีคำว่าอินซูลินจะลดมาพักต่ำๆเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้นะครับถ้าเราตัดมื้อเช้าออกระดับอินซูลินก็จะต่ำ ตั้งแต่มื้อเย็นที่เรากินใช่ไหมครับประมาณสัก 3-4 ทุ่ม ยาวมาถึงเที่ยงอีกวันหนึ่ง เราไม่ได้กระตุ้นอินซูลินเลยเราไม่ได้กระตุ้นให้อินซูลินเลือดของเราสูงขึ้นเลยเพราะนั้นเป็นการพักอินซูลินไว้นะไม่ทำให้เป็นต้นเหตุของการอักเสบต่างๆของร่างกายของเรา อันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เมื่ออินซูลินต่ำร่างกายก็จะเอาไขมันสะสมมาใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็กระตุ้นให้ฮอร์โมนกลูคากอนก็จะเพิ่มขึ้นฮอร์โมนกลูคากอนนี่เป็นฮอร์โมนที่ตรงข้ามกับอินซูลิน คือกลูคากอนมาปั๊บ ก็จะเอาไขมันมาใช้ ถ้าเรา ทำมานานๆร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะคีโตซิส ก็คือหมายถึงว่าเอาคีโตนมาใช้ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า สบายๆนะครับนี่อย่างนี้นะครับ ChatGPT พูดว่าไงเนี่ย ถ้างด carb งดอาหารเช้าทำให้ร่างกายใช้คีโตนจากไขมันแทนน้ำตาลพี่อาจรู้สึกหัวโล่งสดชื่น ช่วงสายๆเพราะร่างกายใช้คีโตนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ChatGPT เรียกเราว่าพี่เลยนะหนุ่มขึ้นนะครับ <laughs> นี่เขาเข้าใจนะ ChatGPT นี่เข้าใจมาใช้เพราะนั้นถ้าใครทำ IF แล้วก็ low carb หรือไม่กี่ carb หรือกิน carnivore เราก็จะ shift มาสู่ขั้นตอนที่3นะครับใช้ไขมันสะสม นี่ตรงนี้เลย นะ นี่กระบวนการที่พี่ทำอยู่ตอนนี้กินแค่ไข่เนื้อไม่มี carb งดมื้อเช้าร่างกายกระโดดข้าม 1 2 ไปหาไขมันสะสมได้เร็วขึ้นนะครับเอาไขมันสะสมมาใช้ได้เร็วขึ้น เห็นยังครับนี่ลำดับขั้นของการใช้พลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ IF เป้าหมายหลักเลยก็คือ ให้มีอินซูลินอยู่ในระดับต่ำเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นเรา 16 ใช่ไหม16 ชั่วโมงที่เราไม่กินเนี่ย ใน 16 ชั่วโมงที่เราไม่กินนี่แหละอินซูลินเราจะต่ำ เป็นระยะเวลา 16 ชั่วโมง ร่างกายก็จะเอาไขมันมาใช้ไม่มีน้ำตาลในเลือดพุ่ง ร่างกายต้องการพลังงานอย่างต่อเนื่องเขาก็จะเอาไขมันสะสมตรงนั้นมาใช้ นะครับ8 โมงถึงเที่ยงก็ยังใช้ไขมันอยู่นะเป็นช่วงทองคำ คือที่เหตุผลที่ผมไม่ งดคือบางคนบอกว่างดมื้อเย็นดีกว่า นะ2 มื้อกิน2 มื้อใช่ไหมครับเอามื้อเย็นดีกว่ามื้อเย็นข้อดีก็คือหลับสบายครับ ท้องไม่แน่นไม่หนักก็หลับสบายกินเช้ากับเที่ยง แต่ที่ผมต้องการก็คือเป้าหมายของเราคือการใช้ไขมันสะสมเพราะฉะนั้นในกรณีที่เรา8 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กินอะไรตั้งแต่8 โมงเช้าใช่ไหมครับ เราก็ดึงไขมันสะสมเขาบอก เป็นช่วงทองคำอินซูลินต่ำสุดร่างกายดึงไขมันมาใช้แบบเต็มกำลัง ช่วง8 โมงถึงเที่ยงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำ 16-8 ผมเดินตอนเช้าด้วยนะครับเดินตอนเช้าก็เป็นการออกกำลังกายแบบ aerobic low intensity นะครับจะใช้ไขมันจากไขมันสะสมเป็นหลัก มี burn อีกนะครับนะ burn ด้วยการเดิน นะเดินตอนเช้า ออกกำลังกายนะครับวัยสวแล้ว ต้องเดินออกกำลังกาย เช้ามาตอนเช้านี่ดีนะครับตอนเช้าอากาศเย็นสบายครับมาเดินตอนเช้ากันนี่ มีความสุขดี อากาศเย็นเย็นเย็นกว่าตอนเย็นแน่นอนใช่ไหมครับ ส่งผลต่อฮอร์โมนในทางบวกนะครับก็คือ growth hormone เพิ่มขึ้นคอร์ติซอลตอนเช้าทำงานได้พอดีไม่มากเกินไปช่วยเผาผลาญพลังงานสมองปลอดโปร่งสดชื่นตอนสายๆนะ นี่คือการทำ IF นะครับแล้วก็เดินออกกำลังกายด้วย ดื่มกาแฟอีกนะดื่มกาแฟตอนเช้าอีกกาเฟอีนในกาแฟช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่งสัญญาณให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้มากขึ้น นะ ยิ่งเพิ่งเดินกลับเข้ามาอีกยังใช้หมดไขมันมาดื่มกาแฟดำอีก กาแฟดำมาต่อเติมไฟ ได้พอดีเลยครับนะ กาแฟดำมาเติมไฟไฟของการใช้ไขมันเป็นพลังงานนะครับ เพิ่มความสดชื่นโดยไม่หลุดฟาสแล้วก็ลดอาการหิวนะครับลดฮอร์โมน กรีลินนะเกรินเหรอที่จะพี่รู้สึกอิ่มนานกว่าปกติ คือร่างกายของเราเนี่ยนะครับทำงานโดยใช้รหัสคำสั่งผ่านฮอร์โมน นะร่างกายของเราทุกอย่างนะครับ เป็นมีฮอร์โมนเป็นระบบที่ สั่งให้ร่างกายเราทำนู่นทำนี่นะครับนะตามให้เหมาะสมและปรับตัว อันนี้ตี 3ตี 4นะครับจริงๆร่างกายของเราเนี่ย เตรียมความพร้อม นะ Dawn phenomenon นะครับสร้างน้ำตาลของเราพร้อมพูดง่ายๆว่าร่างกายของเราตื่นเช้าขึ้นมาตอนตี 5ร่างกายของเราคงจะไม่ให้ร่างกายเราอ่อนปวกเปียกไม่มีน้ำตาลในเลือดนะครับ เราก็ต้องตื่นมาอย่างสดชื่น น้ำตาลเราพร้อมที่จะทำงาน เราก็พร้อมที่ไปเดิน พร้อมที่จะออกกำลังกาย พร้อมที่จะใช้ชีวิตในทั้งที่เราไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะครับไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเลย ไม่ได้ กินน้ำตาลเข้าไปไม่ได้กินพลังงานร่างกายก็เอาไขมันสะสมมาใช้นะครับ ตับจะสร้าง กลูโคส นะตอนตี 3ถึง6 โมงเช้าตับจะสร้างกลูโคสเขาเรียกว่าภาวะ gluconeogenesis นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับร่างกายเราไม่มีทางขาดน้ำตาล Fat adaptation นะครับ Fat adaptation ก็คือใช้คีโตนนะครับใช้คีโตนหรือบวกกับ autophagy autophagy ก็เป็นกระบวนการที่ซ่อมแซม เซลล์ซ่อมแซมตัวเองนะ ระดับเซลล์เลยนะครับเป็นการซ่อมแซมตัวเองระดับเซลล์ ถ้าใครอยากจะมีก็พยายาม fast นานๆยิ่ง fast นานนะเป็น18 6 หรือ24ก็จะดีนะครับทำให้เข้าสู่ภาวะ autophagy ร่างกายกำลังรีไซเคิลเซลล์เสียบวกดึงไขมันอย่างลึกนะออกมาใช้ งดคาร์โบไฮเดรตนะครับดื่มน้ำมากๆขยับตัวช่วง fasting อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ autophagy นะครับคือซ่อมแซมเป็นเหตุผลทำให้อ่อนวัยสุขภาพดีขึ้นถ้าเกิดเพราะฉะนั้นการทำ IF นะครับ เป้าหมายตรงนี้แหละครับสุขภาพดีขึ้นนะสุขภาพดี นะ เมื่อกินน้อยลงหรือกินแบบเว้นช่วงนะครับ autophagy เมื่อไหร่จะเปิดใช้งานก็ระดับอินซูลินต่ำไม่มีอาหารใหม่เข้าร่างกายเริ่มหันมาใช้รีไซเคิลของเก่านะครับก็คือกินเซลล์ของเสีย นะมาใช้เป็นพลังงานแทน นะ autophagy ก็ทำให้ เซลล์เสียที่ค้างตกค้างอยู่ในร่างกายนั้นหมดไป กระบวนการนะครับสแกนเซลล์ห่อหุ้ม autophagosome ไปห่อของเสียไว้ส่งไปไลโซโซมเพื่อย่อยสลายเป็นกรดอะมิโนนำกลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลมาใช้เป็นพลังงานหรือซ่อมแซมร่างกาย ไปไลโซโซมเอาของเสียต่างๆนะครับมารีไซเคิลใหม่เป็นกรดอะมิโน แล้วก็เอามาใช้เป็นพลังงานหรือซ่อมแซมร่างกายนะครับ โอเคว่าการทำ IF เป้าหมายอยากจะให้มีการเกิด autophagy ก็ใช้นานหน่อยนะครับ ซ่อมแซมเซลล์ช่วยชะลอวัยล้างโปรตีนเสียป้องกันโรคสมองเสื่อมนะครับ ย่อยไวรัสแบคทีเรียที่หลบในเซลล์เพิ่มภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยงกับการเป็นมะเร็ง เพราะลดการสะสมของเซลล์ผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของการทำ IF ครับ เว้นช่วงการกินมีประโยชน์มากมายนะครับ กิน2มื้อประหยัดด้วยนะครับ ประหยัดด้วยจริงๆ2มื้อ ไม่ต้องกังวลเรื่องมื้อเช้าเลย เช้ามาออกมาทำงานได้สบายกาแฟแก้วเดียว แล้วก็ เที่ยงก็ กินอาหารปกติเที่ยงเย็นนะครับ ปกติถ้าใครจะเข้าสู่โหมด carnivore แบบผมก็ยินดีนะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นว่า carnivore คืออะไร carnivore diet นะครับ ก็ขอบคุณครับที่ ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับ พยายามฟังให้จบนะครับ เกิดประโยชน์แน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามครับ มาเว้นช่วงการกินลองดูนะครับ 30 วัน 30 วันจะเห็นผลครับ สวัสดีครับ